รถก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ มาดูนะครับท่านผู้ชมว่ามาว่ารถจะขึ้นมาได้ไหมนะครับ ปกติรถพวกนี้แรงม้าเยอะมากนะครับ แรงม้าเยอะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ พอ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  มันชนม้าครับชนม้า บริษัทธาดาพรีคาสจำกัดนะครับ ก็เป็นบริษัทในเครือของธาดานะครับ ก็มา ใช้บริการนะครับวันนี้มาขอใช้บริการหน่อยนะครับ ช่องของผมก็เคยไปรีวิวโครงการบ้านนะครับโครงการบ้านธาดา วิลล่าพลัสนะครับ คนขับงานดีมากครับท่านผู้ชมคนขับหน้าตาดีหล่อมากเลยครับ ยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรางนะครับหรือว่างวงนะครับ แล้วก็จะมีท่อ พี วี ซี อีกต่างอีกต่างหากนะครับอยู่ข้างรถ ก็นำท่อ พี วี ซี นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ บางเจ้าก็นำท่อ พี วี ซี มาตัดครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำเป็นรางนะครับ แต่อันนี้น่าจะเป็นชุดสำเร็จมาจาก บริษัทเลยนะครับบริษัทผลิต โม่นะครับ เป็นรางเหล็กเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังโหลดปูน ลงหน้างานแล้วนะครับ สี่ คิว ครับ ว่าจะพอดีไหมนะครับ ตาพร้อม พร้อมไหม พร้อมไหม <laughs> อาทิพร้อม ปูนกำลังโหลดมาแล้ว ก็ไล่น้ำเปล่ามาก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ปูนไหลลื่นนะครับ ตอนนี้ก็โหลดปูนลงมาแล้วนะครับ ก็ต้องรีบทำให้เสร็จก่อน สองชั่วโมงนะครับเพราะว่าปูนมีอายุอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะครับ เพราะว่า บริษัท นะครับเขาจะ ไม่ได้ใส่แค่ หินปูนทรายหรือน้ำมาแค่นั้นนะครับมันจะมีน้ำยาด้วยนะครับท่านผู้ชมน้ำยาที่ทำให้ปูนเซ็ตตัวดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ เวลาก็จะอยู่ที่ประมาณสองชั่วโมงครับเราต้องรีบ จัดการในการเกลี่ย ให้เสร็จให้ทันนะครับก่อนสองชั่วโมงครับ ไม่งั้นปูนจะเสียนะครับ ตอนนี้ทีมช่างก็กำลัง เกลี่ย ในส่วนของ ปูนนะครับปูน ปูนสำเร็จ ตอนเกลี่ยก็ให้ ยก ไวเมดขึ้นด้วยนะครับยกไวเมดขึ้นด้วยนะครับ อย่าให้ไวเมดอยู่ติดกับดิน นะครับเพราะว่ามันจะขึ้นสนิมภายในอนาคตนะครับต้องให้ไวเมดอยู่ตรงกลางระหว่าง ปูนนะครับระหว่างปูนที่เราเทลงไปนะครับ ถ้าเกิดว่าไวเมด ติดดินมากไปเดี๋ยวมันจะขึ้นสนิมแล้วก็ทำให้เกิด ความไม่แข็งแรงของพื้นปูนได้นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า ปูนที่โหลดลงมาจะพอ ล็อกตรงนี้ไหมนะครับ ปูนมันไม่ค่อยเหลวครับท่านผู้ชมก็เพิ่มน้ำนะครับเพื่อให้ปูนเหลวขึ้นนะครับจะได้ เกลี่ย ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ จะได้ไม่มีโพรงนะครับ ปูนจะได้ไม่มีโพรงนะครับ นี่ครับช่างสายันก็กำลัง ทำการนำเอา เหล็กไวเมดขึ้นมานะครับ ให้อยู่กึ่งกลางนะครับพอดีกับ ปูนนะครับจะได้ไม่ ขึ้นสนิมนะครับ เพิ่มความแข็งแรง รู้สึกว่าคอนกรีตน้ำมันน้อยนะครับมันก็เลย ทำงานยากนะครับ ปกติต้องน้ำต้องเหลวกว่านี้นะครับคอนกรีต
เร็วๆเลยใส่เร็วๆ
อ่านี่ครับแบบนี้เลยครับ
พอพอ
มันต้องเหลวๆอย่างนี้ครับท่านผู้ชม แบบนี้โอเคครับทำงานง่ายครับ ปูนเหลวๆครับ ทำงานง่ายทำงานสะดวกแป๊บเดียวก็เสร็จครับ ตอนนี้น้าสายันก็กำลัง ปรับนะครับ ปรับหน้าปูนครับโดยการใช้ สามเหลี่ยมนะครับไม้สามเหลี่ยม ปรับหน้าปูนให้มันเรียบนะครับให้มันได้ระดับที่เราปักไม้ไว้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าปูนจะเหลวนะครับเพราะว่า งานเทนะครับ งานเทงานหล่อนะครับเหลวได้ครับท่านผู้ชม เหลวได้ แต่ก็อย่าเหลวมากครับแต่มันก็เหลวได้นะเหลวได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่เหมือนงานก่อนะครับ มันจะต้องไม่เหลวมันจะต้องเหนียวเหนียวนะครับแต่งานเท นะครับเหลวได้ งานเทเทพื้นเทอะไรอย่างเงี้ยครับ หล่องานหล่อ หล่อเสาอะไรเงี้ยครับเหลวได้ ตอนนี้ก็กำลังเกลี่ยปรับหน้าดินไม่ใช่หน้าดินสิครับ หน้าปูนนะครับหน้าซีเมนต์ให้เรียบนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเป็นคลื่นนะครับ แล้วก็จะเป็นการ ปูกระเบื้องเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับจะได้ง่ายต่อการปูกระเบื้องนะครับ ตอนนี้ก็ขยับไปเททางด้านนู้นแล้วนะครับด้านห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของหน้าบ้านนะครับที่เราเทไปเมื่อกี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะมาจากตอนนี้ก็จะให้รถขยับมาเทตรงนี้นะครับ รถก็กำลังขยับแล้วก็ถอยมาแล้วนะครับ รถโม่นะครับ รถโม่ปูนนะครับ รถใหม่ๆเลยครับท่านผู้ชมเพราะว่าบริษัทเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ดูมีความพยายามมากครับท่านผู้ชม ช่างของเรานะครับจะเอาให้ใกล้ที่สุดเลยนะครับ <laughs> คนขับก็ต้องฝีมือด้วยนะครับคนขับยังวัยรุ่นอยู่เลยนะครับถือว่าฝีมือมากครับขับรถคันใหญ่นะครับ ได้อย่างคล่องแคล่วกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูทางนี้กันนะครับ น้าสยันก็กำลังปาดปูนนะครับ ด้วยสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมยาวเลยนะครับจะได้ในส่วนของหน้าปูนที่เรียบเสมอกันนะครับ ในรัศมีที่กว้างขึ้นนะครับ นี่ครับ นาทิก็ เกลี่ยปูนนะครับ มาเติมในส่วนที่มันต่ำนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้าสยันทำไปนะครับ อ๋อจะโหลดปูนลงทางนี้ครับด้านข้างบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่เลยครับตรงนี้ เป็นรถของ ซี พี Foton นะครับ ช่วงนี้ก็กำลังตีตลาดเลยนะครับในส่วนของรถบรรทุกหัวลากนะครับ รถขนาดใหญ่นะครับไม่ได้โปรโมทนะครับ แต่ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคนออกเยอะนะครับ ซี พี Foton ก็สวยงามครับรถสวยมากเลยครับด้านหน้าก็มี ในส่วนของเอาไว้ให้ ลากจูงด้วยนะครับ บันได ถ้าจะให้ดีครับท่านผู้ชมควรมีลูกปูนด้วยนะครับลูกปูนนะครับ มันหนุนนะครับหนุนอยู่ใต้ เหล็กไวเมดนะครับตะแกรงเหล็กตะแกรงไวเมดนี่นะครับ ใช้ลูกปูนนะครับ หนุน ช่วยให้เหล็กนะครับไม่อยู่ติดพื้นนะครับ อันนี้เราก็ทำแบบ ต้องชำนาญครับ ทำแบบนี้ก็ต้องชำนาญครับต้องขยันยกเหล็กขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็โหลดปูนลงมาแล้วนะครับ โหลดปูนอีกแล้วครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเหลวนะครับ แต่ก็ยังไม่เหลวมากนะครับ เหลวกว่านี้ได้ก็ยิ่งดีนะครับ จะได้ เกลี่ยปูนนะครับ ได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้นนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับ พอ พอก่อนครับ เดี๋ยวช่างเกลี่ยไม่ทันครับ เดี๋ยวมันจะแข็งตัวครับ พอมันแข็งตัวแล้วมันก็จะโกยยากมากเลยนะท่านผู้ชม ยิ่งแฉะยิ่งดียิ่งลื่นยิ่งทำงานง่ายครับ สำหรับงาน โครงสร้างครับ พวกเทพื้นเทคานนะครับ แต่ก็อย่าเหลวมากจนน้ำปูนนะครับ ไหลออกจากไม้แบบ นะครับ ก็มีพนักงานรถสองคนนะครับ นี่ครับพนักงานรถคนหนึ่งแล้วก็พนักงานรถคนขับคนหนึ่งครับทางนู้นครับ โอเคครับท่านผู้ชมก็ถือว่าพอดีนะครับ พอดี สี่ คิวนะครับ คิวละ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ตรงนั้นก็กำลัง โหลดปูนลงกระบะนะครับ เอาไว้นะครับ เพื่อ เติมนะครับ บางจุดที่มันต่ำนะครับ ช่างสายันก็กำลังปาดปูนอยู่นะครับ ปาดปูนลื่นมากเลยครับ โอเคแล้วพบกันใหม่นะครับ อี พี ถัดไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ